วันนี้เราจะมาทำ Royal Icing Cookie กันค่ะ ผสมผงฟูกับแป้ง ผสมแป้งและผงฟูเข้าด้วยกัน นำเนยเค็ม 400 กรัมมาตีให้ตัวเนยมีลักษณะที่ฟูขึ้น จากนั้นเราจะใส่ด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ไข่แดงไป 4 ฟอง คนส่วนผสมของเนยและไข่แดงให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใส่ตามไปด้วยกลิ่นวานิลา 4 ช้อนชา เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมของตัวคุกกี้ของเราค่ะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งไป 200 กรัม คนส่วนผสมของเนยและน้ำตาลไอซิ่งเข้าด้วยกัน แบ่งแป้งใส่ 2-3 รอบ รอบแรกใส่เพื่อดูดซับความชื้นของส่วนผสม แล้วค่อยใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไป ตัวแป้งโดเราพอเข้าที่แล้วจะไม่ติดมือค่ะ ปั้นเป็นกลมๆและเล็บแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นอยู่ที่ 30-1 ชั่วโมง
One hour later.
เมื่อครบเวลานำมานวดมือให้มีลักษณะที่อ่อนนุ่มลงมานิดนึงแต่อย่านวดนานจนเกินไปนะคะ โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้โรลลิ่งพินในการกดการรีดให้ตัวแป้งมีลักษณะที่บางแต่ก็อย่าบางจนเกินไปนะคะ ใช้พิมพ์วงกลมในการจะทำลายทำตัวคุกกี้ของเราค่ะ ใช้สปาตูล่าในการแซะตัวคุกกี้นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ตีไข่ขาว 4 ฟองให้มีลักษณะที่ฟูขึ้น ใส่กลิ่นวานิลาไป 1/2 ช้อนชา เกลือป่น 1/2 ช้อนชา และน้ำตาลไอซิ่ง 800 กรัมค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ตัวนี้จะเป็นการทำตัวหน้า Royal Icing นะคะ ให้ตัว Royal Icing ของเราออกมาลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนำไปผสมสีผสมอาหารแล้วแต่งหน้าคุกกี้ตามแบบที่เราต้องการค่ะ